นะครับผมมีคู่แข่งนะครับลงคนเดียว นะครับ ประวัติ หมู่บ้านนะครับแต่ก่อนบ้านห้วยไคร้หมู่ที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นป่างัว
นายจรูญ ก่อศิลป์ ผู้ใหญ่บ้านห้วยไคร้หมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งรวงทอง
มาบาดนี้พี่ขอเตือนน้องลาสาวสาย
อำเภอจุนจังหวัดพะเยา เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม
ที่โอ้จังบ่แม่นเรื่องว่าโน
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี
ตั้งเขาเนาะเอาหา
ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
รถกงในยามาเว้าเอานี้ไก่ขี้ข้าน
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อาศัยอยู่บ้านเลขที่สามร้อยสิบแปด
ข้าว่ามันเจ้า
หมู่ที่หนึ่ง
ตามวัยรุ่น
ตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา
เจ้านาย่างเข้าไก่แลบ
จบการศึกษาชั้นสูงสุด ปหก
ใส่บ่พอตาม
อาชีพทำการเกษตร
ข้าว่าสำมูเฮาอย่ามา
ผลงานดีเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เงินขายขอกับขายเขาเอาเที่ยวไปซื้อเกือบย่อง
รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จนเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติด
ย่ำกลางเว้นเป็นนกเขานอนเว้นจนตาเปียกเปียกบ่เฮ็ดบ่สร้างไปเที่ยวเว้าเบา
ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ โดยการจัดตั้งกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ และลดการใช้ปุ๋ยเคมี ได้ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน
เว้ากับแม่ให้ปูปูปาด
จัดตั้งธนาคารข้าวชุมชน
เอาสิจัดการแก้ความปั่นปันหนังจีนยกเส้นจน
โดยการรวบรวมข้าวจากสมาชิก ไว้ให้สมาชิกกู้ยืมเมื่อยามขาดแคลน
ทอง หูทะคองแต่เสียงเครื่องหูตั้งแต่สิ
ได้รับเกียรติบัตรผ่าน การเกณฑ์การประเมินครัวเรือนน่าอยู่ระดับทอง
ถึงตาสมตาหวานจักยกมือยกไม้
และเชิญชวนราษฎรจำนวน ยี่สิบ คน ร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการ
หอดย่ำกินย่างใส่ตู้พ่อป่านเพื่อนน้อไปหาจักเสียงหมาเสียงแมวขึ้นโคมอยู่ในตู้
คนจุนทำความดีบริจาคโลหิต เก้าร้อยเก้าสิบเก้ายูนิต ถวายแด่องค์พระเทพ ส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มอาชีพ
เว้ากับกูปานกินเมี่ยงจนเป็นข้อ
เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับราษฎรในหมู่บ้าน
ปากโอ้ยจำแม่นอยากได้หายหมายสอน
ได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดหมู่บ้านน่าอยู่เชิดชูคุณธรรม
เหลียวเบิ่งเตียงเบิ่งตู้พ่อปานว่าน้อลงเสือเสือตูงามบ่เคยสักใส่เข้ามาและเงินใบ
ได้รับคัดเลือกเป็นคณะกรรมการเครือข่ายยาเสพติดอำเภอจุน และได้รับคัดเลือกให้เป็นพ่อดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มอเตอร์ไซค์กายบ้านมือขั้วจานเหลียวรถจอดแล่นสอดหุ่นสอด
เนื่องในวันพ่อแห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ประชากรมีเก้าร้อยห้าคนนะครับแม่หญิง ชายนะครับชายสี่ร้อยห้าสิบแปดหญิงสี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ อาชีพทำนาส่วนใหญ่นะครับเป็นชาวนาส่วนใหญ่ทำสวนลงรับจ้างกับกันมานะครับมีรับราชการ กับหกครัวเรือน
ครับวันนี้ก็ได้เชิญ คณะกรรมการ มาตรวจเยี่ยม ผลงานที่มีการให้การสนับสนุนกลุ่มแม่บ้าน ดีเด่นนะครับเสียงเรียงสิ่งทอ นะครับเราก็ได้ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อ ให้ ประชาชนหรือกลุ่ม ต่างๆในหมู่บ้านมีความเข้มแข็งนะครับขณะนี้ก็ได้ ตั้งกลุ่มทอเสือขึ้นมานะครับ และก็มีกลุ่ม ฉางเข้าหมู่บ้านนะครับแต่ก็เด่นๆขณะนี้ก็คือกลุ่มทอเสือนะครับของแม่บ้านนะครับซึ่งได้ดำเนินการมา สองสามปีนะครับก็ได้รับ ความสนใจนะครับจาก พ่อแม่พี่น้องในชุมชนและก็ชุมชน ท้องถิ่นอื่น นะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็ได้มีการเอาไปจำหน่ายนะครับอย่างเจ้าของหรือว่าท่านประธาน ของ กลุ่มทอเสือเนี่ยนะครับเปิ่นก็เอาไป ขายแถวเจียงแสนเจียงของตัวนะครับเนื่องจาก ญาติพี่น้องเปิ่นอยู่ทางเจียงแสนเจียงของก็ไปขายทางพุ่นนะครับก็ได้รับการ ส่งเสริมได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับจาก ทุกๆฝ่ายนะครับและก็ ส่วนทางผมเองนะครับก็มีทุกอย่างที่จะต้องดำเนินการก็คือช่วยช่วยทางกลุ่มต่างๆที่ ได้ดำเนินการในหมู่บ้านนะครับจะเป็นกลุ่มที่เราได้ ช่วยเหลือกันซึ่งกันนะครับพ่อแม่พี่น้องก็คงจะได้ รับความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างจากทางการเหมือนเช่นเดียวกันนะครับผมเองก็ได้ช่วยเหลือในฐานะผมเองก็เป็นตัวแทนของทางอำเภอนะครับที่จะส่งเสริมและก็สนับสนุนกลุ่มต่างๆภายในหมู่บ้านที่จะต้องให้ความช่วยเหลือในด้าน ความคิดนะครับในด้านการจัดทำแผนในด้านการจัดทำ รูปเล่มอย่างต่างๆนะครับผมก็มีส่วนร่วมในการจัดทำนะครับขณะนี้ก็มี กลุ่มของเขาเนี่ยนะครับได้ผลิต นะครับเสือขึ้นมากับกำลังผลิตอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ ล้อการจำหน่ายนะครับเนื่องจากกำลังเริ่มผลิตนะครับเนื่องจาก ของที่เขาได้จัดหรือว่าเขาตัดมันตากแห้งบัตันแห้งนะครับคือห้องว่ากก นะครับซึ่งขณะนี้ค่ะทางสมาชิก นะครับกำลัง ได้ตัดและก็ตากนะครับเนื่องจากจะให้มันแห้งเหตุก่อนแล้วก็มาทอนะครับในส่วนนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทางคณะกรรมการที่มาตรวจเยี่ยมในวันนี้นะครับแล้วก็ขอ ให้ทางคณะกรรมการทุกท่านทุกคนนะครับได้ ตรวจเยี่ยมและก็ให้การสนับสนุนจิมนะครับก็คงจะมีเต้าอี้ครับผม
คนอายตั้งท่ารอ หรือนางคิดบ่พอ คนที่รักเคยสาบาน ว่าหวานมันฉันคือเธอหนึ่งเดียวบ่มีห่าง บัดไก่ทางพัดลืมสาว ได้กินทอดไข่ดาวสั่งบ่เอินบ่ส่ง ลืมบ้านดงลืมไข่ละโงกดอนส่งทงเลียงงัวเห็นยอดไผ่ปงดัวลมพัดสะบัด